หมูคลอดลูกได้ 25 ตัว วิธีมัดสะดือทำยังไงดีนะ มาดูกันเลยจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้จะพามาเบิ่งหมูคลอดลูก สำหรับหมูแม่นี่คลอดครั้งที่ 8 แล้ว ถือว่าหมูแม่นี่เฒ่าแล้ว จะมีวิธีการคลอดแบบใดจะได้ซอยคลอดบ่ มาเบิ่งกันเลยจ้า สำหรับหมูแม่นี่อาการที่น่าเป็นห่วงก็คือด้วยความที่แม่คลอดหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 8 อาการก็จะน่าเป็นห่วงด้วยความที่หมูแม่นี่ท้องใหญ่แฮง มีโอกาสสูงที่หมูแม่นี่จะได้ลูกหลายแฮง สำหรับลูกที่คลอดออกมาแล้ว จะพามาเบิ่งวิธีการมัดสะดือ วิธีการมัดสะดือจะมีหลายแบบเนาะจ้า สำหรับวิธีนี้จะเฮ็ดให้เบิ่งก็คือใช้ด้ายเนาะ ใช้ด้ายเส้นน้อยๆในการมัด หลังจากที่หมูน้อยคลอดออกมาเรียบร้อยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดด้วยหนังสือพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ สะดือก็จะยาวๆแบบนี้จ้า หลังจากที่เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะมีด้ายเส้นหนึ่งเนาะ เอามาไว้ทำมัดสะดือ ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยเนาะจ้า แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็จะบ่ค่อยได้เฮ็ดแบบนี้เนาะ โดยส่วนตัวจะเอาแบบว่าสายสะดือผูกมัดเกี่ยวกันเลย แต่ว่าอันนี้เนาะจ้าก็จะเฮ็ดอีกวิธีหนึ่งให้เบิ่ง ก็มีหลายๆฟาร์มที่เพิ่นใช้วิธีนี้ โดยการที่เอาด้ายแบบนี้เนาะจ้า มามัดสะดือ แล้วก็ใช้กรรไกรในการตัดออก เบิ่งตามคลิปเลยเนาะจ้า เพราะว่ามีพี่เพิ่นสงสัยมา พอมีพี่เพิ่นสงสัยมาก็จะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแบบนี้เนาะจ้า สำหรับวิธีการเฮ็ดก็บ่ยาก เพราะว่าเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้มือหนึ่งจับขาหมูไว้ แล้วก็มือหนึ่งก็ถือเชือกแล้วก็มัด ใช้สองมือในการมัดเนาะจ้า ซอยกัน แรกๆก็สิเงึกๆงักๆแหน่ บ่ทันได้มัดเป็น แต่ว่าเฮ็ดตัวที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ไปก็จะเฮ็ดเป็นเนาะจ้า บ่เป็นหยังจับหมูแฮงบ่เป็นหยังเนาะจ้า แต่ก็ค่อยๆพยุงขาหมู ก็จะมัดแบบนี้ หลังจากที่มัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะใช้กรรไกรในการตัดออก ตัดด้ายออกนำ แล้วก็ตัดสะดือออกเลย แบบนี้ก็จะสามารถห้ามเลือดบ่ให้เลือดไหลออกจากทางสะดือเนาะจ้า แล้วก็จะเกิดคำถามขึ้นมาเนาะจ้าว่า ถ้าบ่มัดสะดือสิเป็นหยังบ่ ปล่อยเลยได้บ่ ได้คือกันเนาะจ้า บ่เป็นหยัง บางทีหมูคลอดกลางคืนบ่ได้ไปเฝ้าเนาะจ้า พอบ่ได้เฝ้าก็มาพ้ออีกทีก็คือตอนเช้าแล้ว ก็ค่อยมาตัดสะดือตอนที่แห้งก็ได้เนาะจ้าส่วนของยาที่จะฉีดเร่งคลอดก็คือออกซิโทซินเนาะจ้า
ใน
คือยาตัวนี้เนาะ จะใช้ฉีดในปริมาณ2 ซีซีนะจ้า เพื่อเร่งให้หมูได้คลอด แล้วก็สามารถช่วยให้น้ำนมหมูมาหลายเนาะจ้าถึงยาเร่งคลอดแล้วเนาะ
เว้า
บางคนว่าบ่ฉีดได้บ่ บ่ฉีดก็ได้เนาะจ้า เพราะว่าบางทียาเร่งคลอดหมดก็บ่ได้ฉีดก็บ่มีปัญหาอิหยังเด้อ สำหรับผู้ใดที่สงสัยเนาะจ้าว่าผสมพันธุ์จั่งใดคือได้หมูฮอด 25 โต วันและเวลาในการผสมพันธุ์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เนาะจ้า สำหรับผู้ใดที่อยากได้หมูหลายๆ แบบนี้ก็สามารถไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อจ้า มีทั้งคลิปผสมพันธุ์ คลิปผสมเทียมผสมจริง ตลอดจนเลี้ยงหมูแบบครบวงจร รักษาหมูป่วย หมูเจ็บขา หมูไอ มีทุกอย่างเนาะจ้า สามารถไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งมาถึงตอนนี้แล้วเนาะจ้า หมูแม่นี่นั่งเฝ้านี่ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเด้อจ้า ด้วยสาเหตุที่ว่าหมูตัวนี้มันท้องใหญ่แฮง แล้วก็ได้ลูกหลายเนาะจ้า แม่นี่ได้ 25 โต แต่ว่าหมูที่ได้ลูกหลายแบบนี้ ข้อเสียก็คือหมูออกมามันจะโตน้อย โตน้อยก็บ่มีปัญหาเนาะจ้า ถ้าโตน้อยแบบนี้เฮาก็สามารถดูแลได้ แต่ว่าบางโตก็อาจจะรอด บางโตก็บ่รอดก็มีเนาะจ้า อยู่ที่ฟาร์มนี่เนาะจ้า หมูคลอดออกมาโตใหญ่หรือว่าโตน้อยจะบ่มีการทิ้งเนาะจ้า จะปล่อยให้หมูตายเองโดยธรรมชาติเนาะ เพราะว่าบางโตมันโตน้อยก็จริง แต่ว่ามันกินนมดี บางโตก็บ่เป็นหยัง รอด แข็งแรง แต่ว่าบางโตโตน้อยก็สิเซาๆ ซึมๆ แล้วก็ตายไปเลยเนาะจ้า มาเว้าถึงการมัดสะดือต่อ อันนี้ก็เก้ๆ กังๆ คือกันเด้อจ้า เพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดแบบนี้ ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดมา หลายๆ ฟาร์มก็เฮ็ดแบบนี้ ก็มีปัญหากับแม่ข้างๆ อีกแล้วเนาะจ้า แม่นี่คลอดครั้งที่ 14 เด้อจ้า แม่นี่เฒ่าแฮง แล้วบ่สามารถคลอดลูกได้ คลอดได้แค่โตเดียวโตแรก โตสอง โตสาม โตสี่ ต้องใช้มือจกซอยเนาะจ้า แม่นี่ครั้งที่ 14 โอ้ บ่ธรรมดาเด้อ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเฝ้าเอาให้มันสุดๆ เลยเด้อจ้า กะซั้นจะบ่ได้ลูกเลย ถ้าเฮาบ่เฝ้าบ่เบิ่งแบบนี้ สามารถตายในท้องทุกโตได้เลยเด้อจ้า มาบัดนี้สิมาจกซอยเด้อจ้า บัดทีนี้ จกเข้าไปนี่ก็คืออยู่นี่เด้อจ้า นี่อยู่ช่วงๆ ปลายๆ มดลูกนี่เด้ จกแต่ว่าบ่ยอมเด้ บ่ยอมให้เฮาจกดีๆ เด้ ยืนขึ้นเด้ สี่โตนี้ก็จกเด้อจ้านี่ สี่โตนี้ก็จกคือกัน แล้วบัดทีนี้ยืนให้เฮาจกเด้ แต่ว่าบ่ได้อัดคลิปตอนนี้เนาะจ้า บ่ยอมนอนให้เฮาจก ดิ้นแหม อันนี้ก็จกเข้าไปนี่ได้ออกมาสี่โต แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็โตหนึ่งอีก แล้วที่จกออกมาก็มีแต่โตใหญ่ๆ เด้จ้า บ่สามารถเบ่งเองได้ เพราะว่าเฒ่าแฮงแล้ว บ่สามารถเบ่งได้แบบนี้ เฮาก็ต้องจกซอยเด้อจ้า บ่จกซอยจั่งซี้บ่ได้เด้ สำหรับหมูโตเมื่อกี้นี่เนาะจ้า บ่ได้นั่นเด้อ บ่ได้เอาเชือกมัด แต่ว่าเอาแบบเอาสะดือขอดมัดกันเลยเนาะจ้า ตัวนี้สะดือมันแบบสั้นแล้ว บ่จำเป็นต้องมัดหยังแล้วเด้อ มันสั้นแบบนี้ คือคลอดออกมาแล้วสะดือมันขาดเลย บ่เป็นหยังเด้อจ้า แล้วก็เฮาก็สามารถขอดได้คือจั่งโตเมื่อกี้ที่ขอดให้เบิ่งเนาะ ตัวนี้ก็สะดือสั้นคือกัน ก็บ่เป็นหยัง ก็ปล่อยไปเลย เดี๋ยวมันจะแห้งเองเนาะจ้านี่ มาเบิ่งตัวนี้ต่อเนาะจ้านี่ ตัวนี้ต่อเด้อ จะขอดสะดือให้เบิ่งเด้อจ้านี่ ว่ามันมีวิธีการขอดจั่งใด ถ้าเฮาบ่เอาเชือกมัด เฮาบ่ถนัดในการเอาเชือกมัด ก็สามารถขอดสะดือได้ เบิ่งตามคลิปนี้เลยเด้อจ้า มีคนสงสัยมาอยู่เด้ อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่กล้าเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นก็มีเนาะ สำหรับผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็เบิ่งได้เด้อ เอ้า ตัวนี้สะดือบ่มีเนาะจ้า นี่ขาดไปแล้ว ขาดแบบนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า ปล่อยไปเลย บางโตคลอดออกมาแล้วสะดือยาวๆ เฮาบ่มัดเชือกได้บ่ บ่มัดสะดือ พันสะดือได้บ่ ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า เอามือดึงออกเลยก็ได้เด้อ เอามือดึงออก ให้มันขาดจากกันเลยก็ได้ บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันก็จะมีเลือดออกแหน่จักหน่อย เบิ่งตัวนี้เนาะจ้า เดี๋ยวจะมัดสะดือให้เบิ่งเนาะ โดยที่บ่ได้ใช้เชือกในการมัดเด้อ อ๋อย ตัวนี้สะดือขาดแล้วจ้า บ่ได้เบิ่งซ้ำ เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวใหม่ละกันเนาะ มาเบิ่งตัวต่อมาเนาะจ้า มาเบิ่งตัวนี้เนาะ เห็นสะดือแบบนี้ เดี๋ยวจะมัดให้เบิ่งเนาะจ้า ตัวนี้เนาะ ว่าจะมัดจั่งใด บางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นอีหลีเนาะจ้า เฮ็ดบ่เป็น บ่เคยเฮ็ดก็สามารถเฮ็ดได้เด้อจ้า มันเฮ็ดง่ายง่าย ถ้าบ่ได้มัดก็ดึงออกเลยก็ได้เนาะจ้า อันนี้จะมัดให้เบิ่งเนาะ ก่อนที่เฮาสิมัดทุกครั้งเนาะจ้า เฮาก็ต้องเช็ดก่อน เช็ดด้วยหนังสือพิมพ์ที่เฮาฉีกไว้นี่แหละ เช็ดทำความสะอาด เอาน่องเอาอิหยังออกให้เบิดเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเนาะจ้ะ เฮาก็จับสะดือมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็เกี่ยวไว้เลย แล้วก็เกี่ยวเข้าไป เอาเป็นว่ามัดให้มันสั้นที่สุดเนาะจ้ะ มัดให้มันสั้นที่สุด หลังจากที่เกี่ยวแบบนี้แล้ว เฮาสามารถดึงขาดหรือใช้กรรไกรตัดก็ได้เด้อ ดึงขาดแบบนี้เลยก็ได้ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ผลลัพธ์ออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ เฮาจะใช้กรรไกรตัดก็ได้ หรือว่าเฮาจะดึงให้มันขาดก็ได้เด้อจ้า ได้คือกันเนาะ บ่ยาก เฮ็ดให้มันง่ายก็ง่าย เฮ็ดให้มันยากก็ยากเด้อจ้า อาจสิมีคำถามเกิดขึ้นมาอีกเนาะจ้าว่า ป๊าด หมูแม่นี่คลอดได้ 25 โต เฮ็ดจั่งใดสิเลี้ยงไหว โอ้ย มันเลี้ยงบ่ได้เนาะจ้า แม่นี่ 25 โตนี่เลี้ยงบ่ได้แน่นอน ถ้าหากเกิดกรณีที่แม่คลอดลูกหลายแบบนี้เนาะจ้า ก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ มีวิธีแก้ไขก็คือ ถ้าสมมุติว่าคลอดได้หลายแบบนี้ เฮาก็สามารถย้ายลูกไปไว้แม่อื่นที่คลอดได้น้อยๆ อย่างเช่นแม่ข้างๆ กันอาจจะคลอดได้หกเจ็ดโต ก็สามารถจับลูกน้อยนี่ย้ายไปไว้อีกแม่หนึ่งได้ หรือว่าทุกแม่ได้ 12 12 12 เบิดแล้ว แต่ว่ามีแม่นี่ได้ 25 สามารถแก้ไขได้เด้อจ้า ไปเบิ่งคลิป EP 19 เด้อ ซึ่งได้เฮ็ดคลิปไว้แบบละเอียดเลยเนาะ สำหรับหมูที่คลอดลูกหลายๆ ก็มีคนไปเบิ่งหลายเด้อจ้า คลิปนั้นก็ลองเข้าไปเบิ่งเด้อ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า ประมาณนี้เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมจนจบเด้อจ้า อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า มื้อนี้ก็ไปละจ้า อันยอง